อากาศแจ่มใสจังเลยนะ เป็นวันที่เหมาะกับการออกเดินทางจริงๆ ไอชาเองก็เตรียมพร้อมออกเดินทางเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้วค่ะ สิ่งของจำเป็นเอาใส่ไว้ในกระเป๋าหมดแล้วค่ะ กระเป๋าเสริมขยายช่อง เชื่อมกับมิติคลังเก็บของเฉพาะตัว คุกกี้ที่ซื้อมาจากถนนอาหาร ลูกอมผลไม้ที่อร่อยสุดๆ ช็อกโกแลตใส่ถั่ว แล้วก็ รู้สึกว่าจะมีแต่ขนมแฮะ ต้องบอกลาเมืองนี้แล้วสินะคะ เหงาขึ้นมานิดหน่อยเลยค่ะ ยังไงก็พักอยู่ที่นี่มานานด้วยนี่นะ แต่ว่าจะพูดแบบนั้นก็ไม่ได้หรอก เพราะการผจญภัยครั้งใหม่กำลังรอพวกเราอยู่ยังไงล่ะ นั่นสินะคะ ถ้างั้นก็ออกเดินทางกันเลยเถอะ จับให้แน่นๆล่ะ ค่ะ อะเดะ ละ หรือว่า นาฮาร์จังออกตัวแบบด่วนพิเศษ วะ หวะ เริ่มออกเดินทางกันแล้วสินะ เล่นเอาเหงาขึ้นมาเลยเนอะ ไอชา ดูนี่สิ ชายแดนประเทศ ถ้าข้ามเทือกเขาใหญ่รีกนั่นไปก็จะเป็นดินแดนเอสเตอร์ อะ เป็นอะไรไป ไอชา อะ หวา ไอชา เธอเร็วเกินไปแล้วนะคะ โทษทีโทษที แต่ว่าอีกนิดเดียวก็จะถึงยูโทเปียแล้ว เฮ้กองทัพเอสเตอร์เหรอ ตามข้อมูลก่อนหน้านี้ดูเหมือนสงครามของสองประเทศจะเริ่มขึ้นแล้วสินะ ได้ยินมาว่าเป็นประเทศเล็กๆ เพราะงั้นเลยคิดว่ามีแต่พวกทหารเรียบๆธรรมดา แต่ว่าทหารทั้งหมดเพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์อย่างดี คงต้องบอกว่าสมกับเป็นประเทศอุตสาหกรรมเหล็กละมั้ง แต่ว่าที่ควรกล่าวถึงไม่ใช่ทางนั้น นั่นคือเหตุผลโอกาสในการชนะของเอสเตอร์สินะ ก็นะ พวกเราเป็นคนนอกรีบไปกันเถอะ เอ๊ะ ท่านนาฮะ นั่น ดูเหมือนว่าจะไม่พอใจพวกเราอยู่สินะ วะ วะ คิคิ เจ้าพวกคนนอกที่บินอยู่บนน่านฟ้าของกองทัพของพวกเรา ปัจจัยอันตรายนะ ต้องกำจัดให้หมดค่ะ Immortal Crystal น้ำแข็งสีคราม นิดนิรันดร์ อะไรกัน ทัศนวิสัย จู่ๆก็กลายเป็นสีขาวโพลน นี่มันอะไรกัน
เลอาน่า นี่แก ตัวเองทำอะไรลงไป รู้ตัวหรือเปล่า เข้าใจจุดยืนของตัวเองหน่อย
หนวกหูจังแฮะ พล่ามอยู่ได้ เฮ้ นี่มัน อย่าบอกนะว่า เวทมนต์ อะไรกันเนี่ย ขนาดนี้มัน น่าสนใจเกินไปแล้ว
อะไรกัน ไม่สนใจข้าเลยงั้นหรือ เพราะความไร้ฝีมือของแกทำให้เสียทหารจำนวนมากไปแล้วนะ ก่อนจะเปิดศึกกับซินเดรียซะอีก
ให้ตายสิ ทั้งประเทศ ทั้งแม่ทัพของเรา จะมัวทำแต่สันติภาพงี่เง่าไปถึงไหนกันนะ
ว่ายังไงนะ
วัตถุบินได้ปริศนากำลังบินอยู่เหนือกองทัพของเราอยู่ค่ะ การสันนิษฐานว่าเป็นศัตรูแล้วโจมตีตอบโต้มันก็แน่นอนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
แค่คำเตือนก็น่าจะพอแล้วไม่ใช่เหรอ ตอนนี้อยู่ระหว่างการทำศึก การกระทำของแกคงต้องปล่อยไปก่อน แต่ว่าพลังนั้นมันเป็นใครกันแน่
อะเดะไม่ได้สังเกตเลยงั้นเหรอ บางทีนั่นคงจะเป็นวีรชนผู้นั้นที่ทำให้เผ่ามารยุคโบราณล่าถอยไป ไม่รู้หรอกค่ะว่าทำไมถึงมาอยู่ที่เอสเตอร์ได้ แต่ว่าอย่างน้อยก็ดูเหมือนจะไม่ได้แสดงความเป็นศัตรูนะคะเนี่ย เพราะว่าถ้าไม่ใช่ล่ะก็ป่านนี้พวกเราคงย่อยยับไปแล้วล่ะค่ะ อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าเล็งหัวของราชาอยู่ค่ะ แต่ว่าในเรื่องนั้นอยู่ในการดูแลของฝ่ายป้องกัน พวกเราควรเดินทัพต่อไปทั้งๆแบบนี้ค่ะ
เรื่องนั้นก็เป็นไปได้ แต่ว่าพวกเราเสียทัพทหารจอมเวทไปเป็นจำนวนมาก ก่อนที่จะเดินทัพจำเป็นต้องทบทวนแผนการใหม่อีกครั้ง
ทหาร จอมเวท ฮิฮิ คุณเนี่ยไม่ได้รู้อะไรมาจากราชาเลยสินะ
หมายความว่ายังไง เอ๊ะ อะ อะไรกัน เจ้าพวกนั้นรับเวทมนต์แบบนั้นเข้าไป ทำไมถึงยังไม่เป็นไรเลยล่ะ
ไม่ไหวไม่ไหว คุณเองก็เป็นถึงแม่ทัพ ไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับทหารของตัวเองนี่มัน
อึก ฝ่าบาท ในกองทัพที่มีทหารที่ไม่เคยเห็นมาก่อนปะปนเข้ามาพะยะค่ะ ก็แค่ทหารจอมเวทธรรมดาไม่จำเป็นต้องใส่ใจ ฝ่าบาทกำลังปิดบังอะไรอยู่กันแน่พะยะค่ะ
ถ้าเช่นนั้น แม่ทัพ ทำการเดินทัพอีกครั้งเถอะค่ะ ตกใจเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าจะถูกโจมตี เป็นการเริ่มออกตัวที่น่าตื่นเต้นจังเลยนะ ถูกโจมตี แล้วพูดเรื่องแบบนี้อาจจะแปลกนะคะ แต่ว่าพวกคุณทหารคงไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ถ้าเรื่องนั้นล่ะก็ไม่ต้องห่วง เพราะโจมตีไปเป็นการเตือนไม่มีผู้บาดเจ็บแล้วนะ อะเดะ อย่างนั้นเหรอคะ ที่ข้าโจมตีไปก็มีแต่พวกผ้าคลุมแดงล่ะนะ เจ้าพวกนั้นมนุษย์ไม่สิ อาจจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิต อะเดะ ถ้างั้นเป็นอะไรกันแน่คะ นั่นสินะ เป็นอะไรอย่างศพที่มีชีวิต หรือไม่ก็หุ่นเชิดละมั้ง แม้แต่ท่านนาฮะ ก็มีเรื่องที่ไม่รู้เหมือนกันสินะคะ เพราะเรื่องนั้นข้าเองก็ไม่ได้รอบรู้ และไม่ได้มีความสามารถไปซะทุกอย่างล่ะนะ เพราะข้าสืบสายเลือดมังกรวิญญาณของโซดรากอนเลยสามารถใช้พลังมองผ่านวิญญาณได้ ดังนั้นจึงสามารถตรวจจับสิ่งมีชีวิตโดยรอบและมองทะลุแก่นกำเนิดของเป้าหมายได้ แต่ทว่าเจ้าพวกนั้นไม่มีสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณอยู่เลย เพราะงั้นจึงไม่สามารถรู้ตัวตนที่แท้จริงได้ยังไงล่ะ เป็นอย่างนั้นเองสินะคะ ระหว่างที่กำลังพูดเรื่องนั้นอยู่ ดูสิ มาถึงยูโทเฟียแล้วล่ะ ก่อนอื่นก็ลักลอบเข้ามาสำเร็จแล้วสินะคะ ทั้งที่อยู่ในช่วงสงครามแท้ๆ แต่การรักษาความปลอดภัยดูหย่อนยานจังแฮะ อยู่ดินแดนต่างบ้านต่างเมือง จะมีอะไรอยู่ก็ไม่รู้ อย่าอยู่ห่างจากข้าล่ะ ค่ะ ป๋า เป็นเมืองที่คึกคักต่างกับลิเบเลียเลยนะคะ นั่นสินะ ถ้าบอกว่าคึกคักได้มันก็ดีอยู่หรอก แต่ว่าทั้งที่อยู่ในช่วงสงครามแท้ๆ แต่ทำไมบรรยากาศในเมืองถึงสดใสขนาดนี้ล่ะ ท่านนาฮะ หลังจากนี้จะทำยังไงดีคะ รีบรวบรวมข้อมูลของป่าเจลาเลียกันเลยเถอะ สองคนตรงนั้นขอเวลาสักครู่ได้ไหม อะละพวกคุณหนูน่ารัก มีอะไรเหรอจ๊ะ พวกเราเป็นนักเดินทางที่มีเรื่องอยากจะให้ช่วยบอกหน่อย รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับป่าเจลาเลียบ้างหรือเปล่า
เจลาเลียเหรอ อ๋อ ป่านั่นที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองนั่นน่ะเหรอ ที่ทางประเทศออกประกาศเตือนเมื่อนานมาแล้วว่าไม่ให้เข้าไปใกล้ เพราะมีพลังเวทประหลาดลอยอยู่เต็มไปหมดใช่ไหม
นานมาแล้วงั้นเหรอ สถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างล่ะ
เพราะไม่มีใครเข้าไปใกล้ล่ะนะ ทำให้ไม่รู้อะไรเลย
เฮ้ สงครามก็ดี ความผิดปกติของป่าก็ดี ผู้คนในเมืองนี้ไม่ทุกข์ไม่ร้อนกันค่อนข้างมากเลยแฮะ
มีป่าอันตรายอยู่ใกล้ๆเมืองเนี่ย ไม่ค่อยรู้มาก่อนเลยนะจ๊ะ น่ากลัวหน่อยๆนะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรหรอก ถ้าเกิดเรื่องสำคัญกับประเทศนี้ล่ะก็ ท่านเบลเซลกับท่านอนาลิเซียคงจะช่วยกันทำอะไรสักอย่างเองแหละนะ
สองคนนั้นเป็นใครงั้นเหรอ
เป็นราชากับนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้นะ ท่านเบลเซลคือพระราชาของประเทศนี้ ผู้ซึ่งรักความสงบยิ่งกว่าใคร และมีชื่อเสียงในเรื่องที่เป็นสามีที่รักภรรยามากด้วยละ คอยลงมาในเมืองแล้วรับฟังเสียงของประชาชนด้วยพระองค์เองเป็นคนที่ใจดีสุดๆ รู้กันแค่ในนี้นะ แต่ความสามารถทางการเมืองนั้นบางครั้งก็ทำได้ไม่ค่อยดีนักนะ
แต่ว่าความสามารถทางการเมืองถึงจะบอกว่าไม่มีแต่ประเทศก็ดูเจริญรุ่งเรืองดีนี่นะ
ที่เจริญรุ่งเรืองคือหลังจากที่ท่านอนาลิเซียได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะ ท่านอนาลิเซียเป็นผู้ที่มีปริศนามากมาย เก็บตัวอยู่แต่ในคฤหาสน์ ผู้ที่เคยเห็นรูปร่างนั้นแทบจะไม่มีอยู่เลย เรื่องที่แน่นอนคือความสามารถทางการเมืองที่ไม่ธรรมดาล่ะนะ เอาอีกอย่างมีข่าวลือว่าเป็นคนที่สวยอย่างหาที่เปรียบมิได้เลยล่ะนะ
เห
ก็ประมาณนี้แหละ พวกเราเคยเห็นประเทศที่ทั้งสองท่านเป็นผู้นำมาแล้ว เพราะงั้นประเทศนี้ไม่เป็นไรแน่นอน แม้แต่สงครามในครั้งนี้ก็คงจะมีความคิดอะไรบางอย่าง คงจะไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรหรอก
อย่างนี้นี่เอง ถ้าพูดอย่างแย่ๆเลย คือประชาชนกำลังนิ่งเฉย เพราะความสงบสุข แต่ว่าเหล่าผู้บริหารของประเทศนี้เชื่อมั่นหนักแน่นกันขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนี้ก็เข้าใจสาเหตุที่บรรยากาศในเมืองสดใสขึ้นแล้วแฮะ ขอโทษที่รั้งตัวเอาไว้ซะนานเลยนะ ซึ้งใจมากเลยล่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับป่าเจเรเลียเลยนะคะ เอานะ ถ้าได้รับข้อมูลมารวดเดียวเลย คงจะน่าเบื่อแย่ใช่ไหมล่ะ ไปสอบถามเรื่อยๆ ในสภาพนี้กันเถอะ ค่ะ เดินถามไปทั่วกี่คนแล้วเนี่ย ประมาณร้อยคนหรือเปล่านะคะ ไม่คิดเลยว่าข้อมูลที่ได้จะเป็นศูนย์ ทางที่ป่าอยู่ข้างหน้าตรงปลายจมูกแท้ๆ หมายความว่ายังไงกันเนี่ย ป่าเจราเลีย
พวกคุณหนูตรงนั้นน่ะ จะไม่ลองแวะดูสักหน่อยเหรอ
งานฝีมือเหล็กเหรอ โทษที แต่ไม่ได้มีเวลาว่างเหลือเฟือหรอก
เอาน่า อย่าพูดแบบนั้นสิ พวกคุณหนูกำลังถามไปทั่วเมืองเพื่อรวบรวมข้อมูลอยู่ใช่ไหมล่ะ ที่จริงแล้วตัวฉันเป็นที่รู้จักในฐานะคนให้ข้อมูลละแวกนี้เลยนะ ถ้าช่วยซื้ออะไรสักอย่างแล้วก็จะช่วยก็ได้นะ งี้เองสินะ สถานการณ์ปัจจุบันของป่าเจลเลียงั้นเหรอ เรื่องนั้นผู้คนในเมืองนี้คงจะไม่รู้กันหรอก คงจะไม่ไหวหรอกนะ
เป็นอย่างนั้นจริงๆงั้นเหรอ
นั่นสินะ ถ้าใช้ชีวิตตามปกติแล้วก็คงจะไม่ค่อยได้ยินเลย ถ้าใช้ชีวิตตามปกติแล้วนะ
เห พูดเป็นในเหมือนรู้อะไรบางอย่างเลยไม่ใช่หรือไง
น่าน่าอย่ารีบร้อนแบบนั้นสิ อุตส่าห์แวะมาทั้งที นั่นสินะ สินค้าแบบนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ ตุ๊กตากระต่ายบ้านเอสเตอร์
ว้าว น่ารักสุดๆเลยค่ะ หมายถึงค่าข้อมูลงั้นเหรอ ถ้างั้นเอาเจ้านี่กันแล้วกัน
ขอบใจนะ เอาล่ะ เกี่ยวกับป่าเจลเลีย โทษที ไม่รู้อะไรเลยล่ะ <laughs>
เจ้านี่มัน
เอาน่า อย่าเสียอารมณ์แบบนั้นสิ ป่านั่นนะ ถูกกำหนดให้เป็นเขตห้ามเข้าจากประเทศตั้งแต่สมัยก่อนมากกว่า ยี่สิบ ปีมาแล้ว เพราะงั้นคนที่เข้าไปใกล้ป่าเดิมทีมันไม่มีอยู่แล้ว เพราะเรื่องนั้นผู้ที่รู้สถานการณ์ของป่าปัจจุบันจึงไม่มีอยู่เลยล่ะนะ ถ้าสมมุติว่ามีข้อมูลมันก็น่าจะแพร่กระจายไปทั่วเมืองนี้ที่อยู่ใกล้ป่าแล้วล่ะ แค่ถามไปทั่วน่าจะเปล่าประโยชน์นะ
เป็นแบบนั้นเองงั้นเหรอ เพราะไม่ว่าใครก็ไม่รู้เลย
แต่ว่าที่ฉันเป็นคนให้ข้อมูลนะเป็นเรื่องจริงนะ ถ้ามีเรื่องอื่นที่อยากจะรู้ไม่ว่าอะไรก็จะช่วยบอกให้
เรื่องอื่นเหรอ ดูเหมือนจะมีพยานพบเห็นปรากฏการณ์เขตพิเศษ จริงสิ ที่เมืองนี้น่าจะมีเขตพัฒนาพิเศษอยู่ใช่ไหม ช่วยบอกเกี่ยวกับเรื่องนั้นทีสิ
เขตพัฒนาพิเศษงั้นเหรอ ก็ได้อยู่หรอกนะ แต่สถานที่ที่น่าสนใจมันไม่ได้มีมากมายหรอกนะ เขตพัฒนาพิเศษคือเขตที่อยู่ตรงหน้าเหมืองทางตะวันตกของเมืองนี้ ท่านอานาลิเซียได้ริเริ่มจัดทำแผนพัฒนาเพื่อช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมเหล็กของเมืองนี้ล่ะนะ
เขตพัฒนาพิเศษ
มากกว่าครึ่งของแรงงานเป็นโกเลม และเนื่องมาจากอยู่ภายใต้การคุ้มครองจึงเป็นสถานที่ที่ไม่ค่อยมีคนสนใจมากนัก
ไม่เอาเรื่องซีเรียสแบบนั้นสิ มันมีอยู่ใช่ไหมล่ะ ข่าวลือแปลกๆนะ
อ๋อ เรื่องนั้นเองงั้นเหรอ เรื่องนั้นมันน่าจะเริ่มขึ้น น่าจะตั้งแต่หลายปีก่อนละมั้ง เขตพัฒนาพิเศษดั้งเดิมแล้วเป็นสถานที่ที่มีบรรยากาศอึมครึม บางส่วนนั้นถูกรวบรวมมาหรือเปล่า มีคนที่อดใจไม่ได้ที่จะเข้าไปดูอยู่ คนที่น่าจะตายไปแล้ว ซึ่งหลอมรวมเข้ากับโกเลมนั้น และทำงานไปด้วยกัน
เรื่องอะไรบ้าบอ มนุษย์ที่ตายไปแล้วไม่มีทางหวนคืนกลับมาใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ
ก็แค่ข่าวลือล่ะนะ ว่ากันว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นล่ะนะ ลองไปดูแล้วเที่ยวชมดูเป็นยังไงล่ะ
จะ จะไปจริงๆเหรอคะ เออ ก็ไม่ได้สนใจข่าวลือแบบนั้นหรอกนะ แต่มีเรื่องอื่นที่คาใจนะ รีบยืนยันแล้วมุ่งไปที่ป่าเจลเลียเลยก็แล้วกัน ซะ สุดยอดเลยนะคะ คุณตุ๊กตาตัวใหญ่กำลังทำงานอยู่ค่ะ
มากกว่าครึ่งของแรงงานเป็นโกเลม และเนื่องจากอยู่ภายใต้การคุ้มครองของสถานที่ที่ไม่ค่อยมีคนสนใจมากนัก
เป็นงี้เองสินะ พอมาเห็นจริงๆ เลยเข้าใจแล้ว ตัวตนที่แท้จริงของกลุ่มผ้าคลุมนั้น สิ่งนั้นบางทีคงจะเป็นโกเลม ถ้าอีกฝ่ายเป็นก้อนเหล็กแบบนั้น กองทัพซินเดียเองก็คงจะรับมือค่อนข้างยากล่ะนะ ยืนยันเรียบร้อยแล้ว ไปกันเลยเถอะ อาเดะ เรียบร้อยแล้วเหรอคะ อันเบล เป็นอันเบลจริงๆด้วยสินะ
ลอเลตต้า ได้พบกันสักทีนะ
ฉันมาตลอด อยากเจอมาตลอดเลย ล่ะ หรือว่านั่นได้พบกันอีกครั้งกับคนตาย แต่ดูจากหน้าตาแล้วดูเหมือนจะไม่ใช่ผีค่ะ หรือว่าจะพบกับคนตายได้จริงๆ ถ้าสามารถพบกับคนตายได้อีกครั้งล่ะก็
ไอชา
ถึงคุณพ่อจะมีชีวิตอยู่ก็ไม่น่าจะมาอยู่ในที่แบบนี้ด้วย ถ้ามีล่ะก็ต้องเป็นตัวปลอมแน่ๆค่ะ ท่านนาฮะ ไปกันเถอะค่ะ หา เอ๊ะ ท่านนาฮะที่โกรธขนาดนี้เพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรก เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เฮ้ ใช้กลอุบายหลอกเด็กแบบนี้ ปลอมตัวเป็นคนตายงั้นเหรอ เกินเยียวยาเกินไปแล้ว ไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร แต่นี่มันกำลังทำเรื่องบ้าบอกับชีวิตกับชะตาอยู่ ลบหลู่ต่อชีวิตและความตายอย่างชัดเจน ไม่สบอารมณ์ชะมัด จะกลับแล้วนะ ไอชา ไอชา ยินดีต้อนรับกลับ ไอชา โกหกนะ คุณพ่อ เอ๊ะ ช่วยรอก่อนค่ะ คือว่าคนคนนี้ดูเหมือนจะเป็นพ่อของไอชา แค่นิดเดียว ขอเวลาอีกแค่นิดเดียว เอ๊ะ ไอชา เจ้ารู้สึกถึงภาพทับซ้อนของพ่อกับของแบบนั้นงั้นเหรอ รู้สึกว่าเป็นคนในครอบครัวที่ตายไปแล้ว ซึ่งรักเจ้าจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตกับของแบบนั้นงั้นเหรอ สิ่งนั้นมันไม่ใช่พ่อของเจ้า เป็นของปลอมที่มีแต่เปลือกนอก รู้อยู่แล้วค่ะ รู้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าทั้งเสียงทั้งหน้าตาเหมือนกันค่ะ ดูเหมือนกับคุณพ่อในความทรงจำ เพราะงั้น ชิ พอแล้ว เอ๊ะ ถ้าจะอยู่ด้วยกันกับของแบบนั้นล่ะก็ ก็อยู่แบบนั้นไปตลอดชีวิตเถอะ เจ้าไม่ใช่ผู้ติดตามของข้าอีกแล้ว เอ๊ะ ไอชาไม่ใช่ผู้ติดตาม ต้องจากลากันแล้ว เอ๊ะ ไม่เอาค่ะ ท่านนาฮะ ขอร้องล่ะค่ะ ได้โปรดอย่าทิ้งไอชาไปเลยค่ะ ท่านนาฮะ เอ๊ะ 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 อา ท่านนาฮะ เกิดเหตุไม่คาดฝัน แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ การเดินทัพกำลังดำเนินการตามแผนที่วางไว้แล้วค่ะ จะถึงดินแดนซินเดรียในวันพรุ่งนี้เช้าค่ะ วีรชนผู้นั้นกำลังบินไปทางยูโทเปียแล้วค่ะ ความเป็นไปได้ที่จะโจมตีปราสาทเองก็มีอยู่เช่นกันค่ะ โปรดระมัดระวังตัวด้วยค่ะ จะระวังไว้ กองกำลังเอสเตอร์เจ็ดหมื่นนายกำลังเตรียมการรออยู่ที่แนวหน้าชายแดน ว่ากันว่าแนวหน้ามีจักรพรรดิน้ำแข็งอยู่ด้วย อย่าประมาทล่ะ โปรดไว้ใจได้เลยค่ะ สงครามครั้งนี้จะเอาชนะมาให้ได้อย่างแน่นอนค่ะ ทั้งหมดก็เพื่อท่านอนาลิเซีย ตอนพิเศษ ยี่สิบสองจุดห้า หลายวันหลังจากการต่อสู้กับเผ่ามารยุคโบราณ ท่านนาฮาร์จะไม่เป็นไรจริงๆสินะคะ อ่า มนุษย์มังกรพูดคำไหนคำนั้น เอาล่ะ เชิญหนุนตักตามใจชอบได้เลย อะ หวา ขออนุญาตค่ะ เอ๊ะ หวา ต้นขาที่เนื้อแน่นกำลังดี เข้าโอบล้อมหัวของไอชาอย่างอ่อนโยน สบายราวกับได้ขึ้นสวรรค์เลยค่ะ ไอชา ลองหันไปด้านข้างสิ อะเดะ เจ็บหรือเปล่า มา ไม่เป็นไรค่ะ อา ทั้งซ้าย ทั้งขวา มีความสุขค่ะ อยากให้ช่วงเวลาแบบนี้คงอยู่ไปตลอดจังเลยค่ะ ก็ได้นี่ อะเดะ จำไม่เห็นได้เลยว่าตั้งเงื่อนไขไว้แค่วันนี้นะ ถ้าต้องการล่ะก็เพลิดเพลินให้เต็มอิ่มได้ตามใจชอบเลยนะ ถ้อยคำนี้นาฮาร์ดไม่รู้เลยว่าจะกลายเป็นสิ่งกระตุ้นให้เกิดสัปดาห์แห่งการหนุนตัก ซึ่งกินเวลาไปหนึ่งสัปดาห์ แถมยังเป็นรูปแบบย้อนกลับ